โมเมนต์ดีมากเป็นทุกอย่างลงตัว ดีใจที่ ได้ไปอยู่ตรงนั้น คือเจมส์เคารพ มันจะมีหลาย ๆ สถานการณ์ที่แบบว่าพอโฟมอาจจะดุๆแล้วเจมส์ว่าอุ้ยขอโทษแม่ขอโทษแม่อะไรอย่างเงี้ย ผมเรื่องทองเนี่ยผมรอให้เขามีน้อง
อ๋อแต่
ใช่ใช่รอเขามีน้อง ตามความพึงพอใจของช่วงนั้นแล้วก็
ราคาทอง
ราคาทอง
แสดงว่าปลายปี50,000
ถ้ามีแฝดก็ให้คูณสอง
พี่เกถามเรื่องงานแต่งเจมส์จิก่อนเป็นยังไงบ้าง moment
อ๋อ โห
การครับ
โมเมนต์ดีมากเป็นทุกอย่างลงตัว น่ารักลงตัวแล้วก็สถานที่ดีแล้วก็ทุกอย่าง อบอุ่น ดีใจที่ ได้ไปอยู่ตรงนั้นดีใจที่น้องให้ไปอยู่ตรงนั้น
อืมคู่ของน้องอยู่ในสายตามาโดยตลอดคิดยังไงกับ ตลอดระยะเวลาที่เขาฝ่าฟันมาจนแบบ
ก็ เห็นมาตลอดแล้วก็ผมได้ไปเที่ยวไหนมาไหนด้วยกันกับ เขาทั้งสองคนด้วยแบบทริปไปดำน้ำหรืออะไรเงี้ย ก็จะในความรู้สึกผมคือเห็นความ น่ารักที่ ต่างคนต่างเป็นตัวของตัวเองกันทั้งคู่อะแล้วเราก็รู้สึกว่า มันลงล็อกแล้วมันเข้ากันได้ดีในความคิดเราที่เราแบบอยู่ข้างๆแล้วเรามองเห็นอะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะเป็นสิ่งที่ผมไม่เคยพูดกับเขาแต่ว่าแบบ จากที่เราเห็นแล้ว มันสมควรแล้วแหละที่มี งานในวันนั้นเกิดขึ้นมา
เอาดูเป็นผู้ชายปกติมาก
พี่เกรทจริงๆแล้วโฟมเขาเป็นคนช็อต feel อย่างนั้นจริง
อะไรนะครับ
ปกตินิสัยเขาเป็นคนช็อต feel เก่งแบบนั้นจริง
อ๋อโอ้ยช็อต feel เก่งช็อต feel เก่งเป็นคนเก่งเป็นผู้หญิงเก่งที่แบบ
เอาเจมส์อยู่
เหมือน คือด้วยแล้วก็ให้คือเจมส์เคารพ
ใช้คำนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่น่ารักน่ารัก
อะไรที่มันสื่อสารว่าเราต้องใช้คำนี้
ทำไมต้องเจมส์ทำไม
ก็คือจากที่เห็นนั่นแหละคือว่าแบบก็คือเหมือนกับโฟมเขาเป็นคนที่มีความน่ารักแล้วก็เรียกว่า เหมือนเวลาอยู่ในกลุ่มเพื่อนโฟมเขาจะเป็นคนที่ manage คอยจัดการเก่งอะไรเงี้ยแล้วก็เวลาเจมทำงานหนักๆก็จะมีแบบ อ๋องๆไปบ้างลืมๆไปบ้างเนี่ยล่าสุดก็เคยจองตั๋วเครื่องบินผิดอะไรเงี้ยที่ไปถ่ายรายการด้วยกันอะไรเงี้ย ใช่ใช่ก็แบบโฟมก็จะคอยตบๆให้เจมแบบตื่นเข้าที่เข้าทางหน่อยอะไรเงี้ย
เจมส์จะเงียบลงเขาจะเงียบลงไหมเวลาที่แบบอยู่กับโฟม
เขาจะมีอะไรแบบนี้ มันจะมีหลาย ๆ สถานการณ์ที่แบบว่าพอโฟมอาจจะดุๆแล้วเจมว่าอุ้ยขอโทษแม่ขอโทษแม่อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีอะไรอย่างงี้
ดึงสติขึ้นมาได้เหรอ
อุ้ยขอโทษนะเจม
อ่ะ
ก็จะมีอะไรประมาณนั้น
feel เคารพไม่ใช่กลัวเนาะพี่เกดเนาะ
เคารพดูดีกว่ากลัว
จริงๆวันนั้นพี่เกรทอวยพรอะไรเขาไปบ้าง
ครับ หุยเอาจริงๆถึงเวลาตอนนั้นน่ะ พูดอะไรไม่ค่อยออกอะแต่ว่าแบบ
ตื้นตัน
คือผมแบบเหมือนเห็น น้องมานานเนี่ยกับอย่างเจมส์เงี้ยเห็นตั้งแต่วันแรกจนแบบ เขาแต่งงานแล้วเราเห็นแบบช่วงชีวิตของเขาที่แบบ ผ่านมาจนถึงวันนี้เหมือนมันผ่านไป โทษครับผ่านไปสู่อีกบทหนึ่งของชีวิตอ่ะเราก็รู้สึกว่าแบบ ภาคภูมิใจกับเขาอะไรเงี้ยใช่ประมาณนั้นก็แค่รู้สึกว่า เราก็จะคอยอยู่ข้างเขา ไปเรื่อยๆก็คือเป็นทุกอย่างมันเหมือนเดิมอ่ะประมาณนั้น
ใน part ของพี่เกรทหลายคนก็เลยขำๆว่าพี่เกรทใส่ซองเท่าไหร่ เพราะว่าเจมบอกว่า ต้องทอง2 บาท
ผมเรื่องทองเนี่ยผมรอให้เขามีน้อง
แจ้งให้ทราบ
เอาคุยกันแล้วรอ
เท่าไหร่
ใช่ รอเขามีน้อง
ที่เราจะให้เขาแน่ๆนะพี่เกด
ตามความพึงพอใจของช่วงนั้นแล้วก็
ราคาทอง
ราคาทอง
ระดับเราแล้วพี่เกด
แสดงว่าปลายปี 50,000แน่
มี50,000นะ
แต่เรามีดีกรีนะเป็น
ทอง
ระดับเราอาจจะ5 บาทไงพี่เกด5 บาท
โอ้ยโดนกดดันนี่เครื่องเกมซื้อไปให้เครื่องหนึ่งขึ้นบ้านใหม่ไม่รู้มันเล่นหรือยังนะ
คือยังไม่กล้าบอกว่าเท่าไหร่แล้วแต่มูตอนนั้นเนาะพี่เกดเนาะ
ใช่ แล้วแต่ราคาทอง
แต่พร้อมรับขวัญหลาน
พร้อมแน่นอนครับผมรอให้เขามีน้อง
ซึ่งถ้ามีแฝดเราก็จะให้แฝด
ใช่ ถ้ามีแฝดก็ให้คูณ2
พี่เกดพูดแล้วนะ
เดี๋ยวบอกแม่ก่อน
แสดงว่าเขาจะบอกไว้ว่าจะมีเร็วๆนี้เลยหรือว่า
ไม่ได้บอกเลยก็ผมเอาจริงๆผมก็แบบรอจังหวะรอลุ้นอยู่ ตัวผมเองก็รอลุ้นอยู่